คันเป็นขี้ดินประมาณนี้เขียดมันสิออก ยายไหมก็เลยย่างพามาย่างตื่นจากฝันแล้วกัน คันตะเว็นตกดินแม่นบ่เตรียมหม้อแบตโคมแบตโคมตกดินจั่งสิมาส่องเบิ่งถ้าอากาศมันร้อนร้อนอ้าวอ้าวจั่งซี้มันก็ออกอยู่เดะพี่น้อง เขียดเนาะเว้าเรื่องเขียดก็สิได้จับอยู่เดะยายไหมว่า ฝันเนาะพี่น้อง แนมเบิ่งอันนั้นอันนี้ก็อยากเฮ็ดแนมเบิ่งอันนั้นอันนี้ก็อยากหา แต่ว่ามันมันบ่เป็นคือจั่งใจคิด บ่เป็นบ่ได้ บ่ได้คือจั่งมันเคยมีมันเคยได้หั้นนะพี่น้อง มาเด้อมาไต่เขียดนำยายไหม คืนนี้เจอกันจ้าโคมไฟไว้ย้านมันมืด ย้านมันมืดคาเที่ยมันมืดจั่งซี้มันก็สิบ่เห็น มันก็สิบ่เห็นพี่น้องก็สิบ่เห็นนำว่าหม้องใดเป็นหม้องไต่จั่งซี้นะก็จอบให้ตะเว็นตกดินจั่งสิมาส่องเบิ่งถ้าอากาศมันร้อนร้อนอ้าวอ้าวจั่งซี้มันก็ออกอยู่เดะพี่น้อง เขียดเนาะเว้าเรื่องเขียดก็สิได้จับอยู่เดะยายไหมว่าโคมไฟไว้ย้านมันมืด ย้านมันมืดคาเที่ยมันมืดจั่งซี้มันก็สิบ่เห็น มันก็สิบ่เห็นพี่น้องก็สิบ่เห็นนำว่าหม้องใดเป็นหม้องไต่จั่งซี้นะก็จอบให้ตะเว็นยายไหมมาจั่งซี้แม่นบ่ มันก็สิถ่ายบ่เห็นก็เลยพามาเบิ่งแต่หัวค่ำนี่พื้นที่บริเวณนี่ นี่ ลักษณะมันสิเป็นจั่งซี้คือว่ามันตกดินจั่งสิมาส่องเบิ่งถ้าอากาศมันร้อนร้อนอ้าวอ้าวจั่งซี้มันก็ออกอยู่เดะพี่น้อง เขียดเนาะเว้าเรื่องเขียดก็สิได้จับอยู่เดะยายไหมว่า ฝันเนาะพี่น้อง แนมเบิ่งอันนั้นอันนี้ก็อยากเฮ็ดแนมเบิ่งอันนั้นอันนี้ก็อยากหา แต่ว่ามันมันบ่เป็นคือจั่งใจคิด บ่เป็นบ่ได้ บ่ได้คือจั่ง อั่นซุ่มซื่นหัวใจบัดทีนี้อั่นยายไหมก็มาย่างเลาะเบิ่งพู้นพี่น้องสะออนบ่เห็นบ่ เป็นตามีเขียดน้อยบ่หมู่เจ้าว่า หลังจากสองทุ่มสามทุ่มนี่ เขียดมันก็สิวายไป มันก็สิเข้าหม่นเข้านอนนั่นแหมพี่น้อง มันก็สิบ่มานั่งกอจอแกแจจั่งซี้นะคันมันมืดหลายอะถ้าว่ากันคิดแหน่เป็นหยังมันคือสิมีความสุขแท้ ชีวิตนี่ มันก็สุยไปสุยมาสุยหน้าสุยหลัง เป็นคือกันบ่สุยบ่อันเนาะพี่น้อง แนมเบิ่งอันนั้นอันนี้ก็อยากเฮ็ดแนมเบิ่งอันนั้นอันนี้ก็อยากหา แต่ว่ามันมันบ่เป็นคือจั่งใจคิด บ่เป็นบ่ได้ บ่ได้คือจั่งก็ได้ตั่ว เอาความฝันไว้ก็ได้ตั่ว มันบ่ผิดบ่แปลกเดะคนเราอยู่ได้ญ้อนความหวังความฝันแม่นบ่ ห่าเที่ยมันลงมาพัวจักเที่ยหนึ่งสิเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ พกหยังจั่งสิได้คือเพิ่นจั่งสิลงเป๊ะเป๊ะ พกอาจารย์สุยบ่ พกอาจารย์สุยมานำ มันก็เป็นความคิดความฝัน สิบ่ได้ยิ้มได้หัวอยู่บ่พี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็รอให้เจ้าของคิดไปซะก่อน รอให้คิดรอให้ฝันไปซะก่อนก็ได้ดอกเนาะ ห่าเที่ยมันได้ห่าเที่ยมันแม่นก็สิมีความสุขก็สิฝันเนาะพี่น้อง แนมเบิ่งอันนั้นอันนี้ก็อยากเฮ็ดแนมเบิ่งอันนั้นอันนี้ก็อยากหา แต่ว่ามันมันบ่เป็นคือจั่งใจคิด บ่เป็นบ่ได้ บ่ได้คือจั่งโคมไฟไว้ย้านมันมืด ย้านมันมืด คาเทื่อมันมืดจั่งซี้ มันก็สิบ่เห็น มันก็สิบ่เห็น พี่น้องก็สิบ่เห็นนำว่าหม้องใดเป็นหม้องไต่จั่งซี้นะ ก็จอบให้ตะเว็นโคมไฟไว้ย้านมันมืด ย้านมันมืด คาเทื่อมันมืดจั่งซี้ มันก็สิบ่เห็น มันก็สิบ่เห็น พี่น้องก็สิบ่เห็นนำว่าหม้องใดเป็นหม้องไต่จั่งซี้นะ ก็จอบให้ตะเว็น บรรยากาศจั่งซี้เขียดมันออกพี่น้อง เขียดน้อย บัดทีนี้เพิ่นเป็นขี้ไถแม่นบ่ เพิ่นไถไว้หว่างฝนตกหั้นเพิ่นไถกลบไว้ เขียดมันสิออกดีเนาะพี่น้อง แนมเบิ่งอันนั้นอันนี้ก็อยากเฮ็ด แนมเบิ่งอันนั้นอันนี้ก็อยากหา แต่ว่ามันมันบ่เป็นคือจั่งใจคิด บ่เป็นบ่ได้ บ่ได้คือจั่งโคมไฟไว้ย้านมันมืด ย้านมันมืด คาเทื่อมันมืดจั่งซี้ มันก็สิบ่เห็น มันก็สิบ่เห็น พี่น้องก็สิบ่เห็นนำว่าหม้องใดเป็นหม้องไต่จั่งซี้นะ ก็จอบให้ตะเว็นใจคิดมันก็เมื่อยมันก็ล้า สรุปแล้วยายไหมก็เลยมาชวนหมู่เจ้าฝัน ฝันเนาะพี่น้อง แนมเบิ่งอันนั้นอันนี้ก็อยากเฮ็ด แนมเบิ่งอันนั้นอันนี้ก็อยากหา แต่ว่ามันมันบ่เป็นคือจั่งใจคิด บ่เป็นบ่ได้ บ่ได้คือจั่งมันเคยมีมันเคยได้หั้นนะพี่น้อง มาเด้อ มาไต่เขียดนำยายไหม คืนนี้เจอกันจ้า สองทุ่มสามทุ่มนี่ เขียดมันก็สิว่ายไป มันก็สิเข้าหม่นเข้านอนนั่นแหมพี่น้อง มันก็สิบ่มานั่งกอจอแกแจจั่งซี้นะ คันมันมืดหลายอะทำใจคิดมันก็เมื่อยมันก็ล้า สรุปแล้วยายไหมก็เลยมาชวนหมู่เจ้าฝัน สองทุ่มสามทุ่มนี่ เขียดมันก็สิว่ายไป มันก็สิเข้าหม่นเข้านอนนั่นแหมพี่น้อง มันก็สิบ่มานั่งกอจอแกแจจั่งซี้นะ คันมันมืดหลายอะถ้ามันตกดินจั่งสิมาส่องเบิ่ง ถ้าอากาศมันร้อนร้อนอ้าวอ้าวจั่งซี้ มันก็ออกอยู่เดะพี่น้อง เขียดเนาะ เว้าเรื่องเขียดก็สิได้จับอยู่เดะยายไหมว่า บรรยากาศจั่งซี้เขียดมันออกพี่น้อง เขียดน้อย บัดทีนี้เพิ่นเป็นขี้ไถแม่นบ่ เพิ่นไถไว้หว่างฝนตกหั้นเพิ่นไถกลบไว้ เขียดมันสิออกดีเนาะพี่น้อง แนมเบิ่งอันนั้นอันนี้ก็อยากเฮ็ด แนมเบิ่งอันนั้นอันนี้ก็อยากหา แต่ว่ามันมันบ่เป็นคือจั่งใจคิด บ่เป็นบ่ได้ บ่ได้คือจั่งฝันเนาะพี่น้อง แนมเบิ่งอันนั้นอันนี้ก็อยากเฮ็ด แนมเบิ่งอันนั้นอันนี้ก็อยากหา แต่ว่ามันมันบ่เป็นคือจั่งใจคิด บ่เป็นบ่ได้ บ่ได้คือจั่งชวนหมู่เจ้าคิดเอา ว่าคาเทื่อได้คาเทื่อแม่น มันสิมีความรู้สึกจั่งใด มันคือสิดีแท้ซั้นเดะข้อยว่า คันมันถูกยากถูกซาหลายก็ฝันเอามาเบิ่งเฝ้าแล้วเดี๋ยวนี้ เฝ้าแล้วคันค่ำมืดลงจักหน่อยนี่สิเอาไฟมาส่องเลย ตั้งแต่ถ้าตะเว็นตกดินยามใดล่ะเราก็มาส่องบ่เกินสองทุ่ม บ่เกินมาเบิ่งเฝ้าแล้วเดี๋ยวนี้ เฝ้าแล้วคันค่ำมืดลงจักหน่อยนี่สิเอาไฟมาส่องเลย ตั้งแต่ถ้าตะเว็นตกดินยามใดล่ะเราก็มาส่องบ่เกินสองทุ่ม บ่เกินชวนหมู่เจ้าคิดเอา ว่าคาเทื่อได้คาเทื่อแม่น มันสิมีความรู้สึกจั่งใด มันคือสิดีแท้ซั้นเดะข้อยว่า คันมันถืกยากถืกซ่าหลายก็ฝันดอกมาส่วน มาส่วนเด้อมาอั่นไต่เขียดนำยายไหม แลงนี่ ฮ้อนๆอ้าวๆจั่งซี้ฝนก็บ่มีดอกบ่มีท่าทีว่าฝนสิมายายไหมมาจั่งซี้แม่นบ่ มันก็สิถ่ายบ่เห็นก็เลยพามาเบิ่งแต่หัวค่ำนี่พื้นที่บริเวณนี่ นี่ ลักษณะมันสิเป็นจั่งซี้คือว่า สิบ่ได้ยิ้มได้หัวอยู่บ่พี่น้องเดี๋ยวนี้ก็รอให้เจ้าของคิดไปซะก่อน รอให้คิดรอให้ฝันไปซะก่อนก็ได้ดอกเนาะคาเที่ยมันได้คาเที่ยมันแม่นก็สิมีความสุขก็สิ มาเบิ่งเฝ้าแล้วเดี๋ยวนี้ เฝ้าแล้วคันค่ำมืดลงจักหน่อยนี่สิเอาไฟมาส่องเลย ตั้งแต่ถ้าตะเว็นตกดินยามใดแล้วเราก็มาส่องบ่เกินสองทุ่ม บ่เกินสองทุ่มสามทุ่มนี่ เขียดมันก็สิว่ายไปมันก็สิเข้าหม่นเข้านอนนั่นแหมพี่น้องมันก็สิบ่มานั่งกอจอแกแจจั่งซี้นะคันมันมืดหลายคันยายไหมมาจั่งซี้แม่นบ่ มันก็สิถ่ายบ่เห็นก็เลยพามาเบิ่งแต่หัวค่ำนี่พื้นที่บริเวณนี่ นี่ ลักษณะมันสิเป็นจั่งซี้คือว่าส่วนหมู่เจ้าคิดเอาว่าคาเที่ยใดคาเที่ยแม่นมันสิมีความรู้สึกจั่งใดมันคือสิดีแท้ซั้นเดะข้อยว่า คันมันถูกยากถูกซ่าหลายก็ฝันเอาอั่นซุ่มซื่นหัวใจบัดทีนี้อั่นยายไหมก็มาย่างเลาะเบิ่งพู้นพี่น้องสะออนบ่เห็นบ่ เป็นตามีเขียดน้อยบ่หมู่เจ้าว่า หลังจากตกดินจั่งสิมาส่องเบิ่งถ้าอากาศมันร้อนร้อนอ้าวอ้าวจั่งซี้มันก็ออกอยู่เดะพี่น้อง เขียดเนาะเว้าเรื่องเขียดก็สิได้จับอยู่เดะยายไหมว่า ก็ได้ตั่ว เอาความฝันไว้ก็ได้ตั่ว มันบ่ผิดบ่แปลกเดะคนเราอยู่ได้ญ้อนความหวังความฝันแม่นบ่คาเที่ยมันลงมาพัวจักเที่ยหนึ่งสิเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้มาเบิ่งเฝ้าแล้วเดี๋ยวนี้ เฝ้าแล้วคันค่ำมืดลงจักหน่อยนี่สิเอาไฟมาส่องเลย ตั้งแต่ถ้าตะเว็นตกดินยามใดแล้วเราก็มาส่องบ่เกินสองทุ่ม บ่เกินตื่นจากฝันแล้วก็ คันตะเว็นตกดินแม่นบ่เตรียมหม้อแบตโคมแบตโคมอั่นซุ่มซื่นหัวใจบัดทีนี้อั่นยายไหมก็มาย่างเลาะเบิ่งพู้นพี่น้องสะออนบ่เห็นบ่ เป็นตามีเขียดน้อยบ่หมู่เจ้าว่า หลังจากไฟไว้ย้านมันมืด ย้านมันมืดคาเที่ยมันมืดจั่งซี้มันก็สิบ่เห็น มันก็สิบ่เห็นพี่น้องก็สิบ่เห็นนำว่าหม้องใดเป็นหม้องไต่จั่งซี้นะก็จอบให้ตะเว็นยายไหมมาจั่งซี้แม่นบ่ มันก็สิถ่ายบ่เห็นก็เลยพามาเบิ่งแต่หัวค่ำนี่พื้นที่บริเวณนี่ นี่ ลักษณะมันสิเป็นจั่งซี้คือว่าใจคือมันก็เมื่อยมันก็ล้า สรุปแล้วยายไหมก็เลยมาชวนหมู่เจ้าฝันมันเคยมีมันเคยได้หั้นนะพี่น้อง มาเด้อมาไต่เขียดนำยายไหมคืนนี้เจอกันจ้า ยายไหมมาจั่งซี้แม่นบ่ มันก็สิถ่ายบ่เห็นก็เลยพามาเบิ่งแต่หัวค่ำนี่พื้นที่บริเวณนี่ นี่ ลักษณะมันสิเป็นจั่งซี้คือว่า นั่งไปนั่งมาก็มีความคิดพี่น้องคิดว่าจั่งใดติคิดว่าคันถืกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสิเฮ็ดจั่งใด คันได้รางวัลที่หนึ่งสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง มาสนใจคือมันก็เมื่อยมันก็ล้า สรุปแล้วยายไหมก็เลยมาชวนหมู่เจ้าฝันมาเบิ่งเฝ้าแล้วเดี๋ยวนี้ เฝ้าแล้วคันค่ำมืดลงจักหน่อยนี่สิเอาไฟมาส่องเลย ตั้งแต่ถ้าตะเว็นตกดินยามใดล่ะเราก็มาส่องบ่เกินสองทุ่ม บ่เกินตื่นจากฝันแล้วกัน คันตะเว็นตกดินแม่นบ่เตรียมหม้อแบตโคมแบตสองทุ่มสามทุ่มนี่ เขียดมันก็สิว่ายไปมันก็สิเข้าหม่นเข้านอนนั่นแหมพี่น้องมันก็สิบ่มานั่งกอจอแกแจจั่งซี้นะคันมันมืดหลายอะถ้าว่ากันคิดแหน่เป็นหยังมันคือสิมีความสุขแท้ ชีวิตนี่มันก็สุยไปสุยมาสุยหน้าสุยหลัง เป็นคือกันบ่สุยบ่ บรรยากาศจั่งซี้เขียดมันออกพี่น้องเขียดน้อย บัดทีนี้เพิ่นเป็นขี้ไถแม่นบ่ เพิ่นไถไว้หว่างฝนตกหั้นเพิ่นไถกลบไว้เขียดมันสิออกดีตกดินจั่งสิมาส่องเบิ่งถ้าอากาศมันร้อนร้อนอ้าวอ้าวจั่งซี้มันก็ออกอยู่เดะพี่น้อง เขียดเนาะเว้าเรื่องเขียดก็สิได้จับอยู่เดะยายไหมว่า ดีคันเป็นขี้ดินประมาณนี้เขียดมันสิออก ยายไหมก็เลยย่างพามาย่าง คันเป็นขี้ดินประมาณนี้เขียดมันสิออก ยายไหมก็เลยย่างพามาย่าง พกหยังจั่งสิได้คือเพิ่นจั่งสิลงเป๊ะเป๊ะ พกอาจารย์สุยบ่ พกอาจารย์สุยมานำ มันก็เป็นความคิดความฝันอันชุ่มชื่นหัวใจบัดทีนี้อั่น